สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ นี่เข้ามานะครับ ทำการเปิดน้ำนะครับไล่เพราะว่าหยุดไปนะครับประมาณ7วัน แปลงนี้ยังไม่ได้กวาดโคนนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยวันนี้เพิ่งมาแต่งนะครับต้นแต่งกิ่งแต่งใบนะครับ แปลงที่2นะครับทำการกวาดโคลนแต่งกิ่งแต่งใบใส่ปุ๋ย เร่งดอกนะครับดอกกำลังจะมานะครับส่วนแปลงนี้นะครับเนี่ยเพิ่งได้เข้ามาครับโคนยังไม่กวาด กับถ้าลักษณะเนี่ยครับ โคนนะครับถ้ามีใบเยอะเนี่ยเวลารดน้ำเนี่ยครับปัญหาก็คือนี่ครับ น้ำ นี่ครับ น้ำมันจะไม่ลงนะครับด้านล่าง นะครับเราเปิดนานแค่ไหนนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยเปียกนะครับเพราะมันจะอยู่ใบบนใบครับใบไม้ แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยลงไปอีกนะครับ ก็แทบจะไม่ค่อยได้ผล แต่มันจะดีตรงที่ว่านะครับต้นไม้นะครับ มันจะมีความชื้นถ้ามันกรณีที่ดินข้างล่างเปียกแล้วนะครับใบไม้คลุมมันก็จะมีความชื้น แต่ต้องใช้เวลานานนะครับมันถึงจะเปียก ปัญหาหลักเลยนะครับก็คือเป็นที่อยู่ที่แอบของมดนะครับเพราะทุกต้นจะมีมดหมด ในโคนนะครับ ถ้าเรากวาดเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่แปลงนี้นะครับ สงสัยต้องรีบเข้ามาใส่ปุ๋ยเร่งดอกเพราะว่าบางต้นนะครับบางต้น เริ่มมีดอกนะครับ ดอกไหลมาเองโดยตามธรรมชาติของเขา ครับเมื่อกี้เดินสำรวจนะครับมี บางต้นแล้วนะครับที่ดอกเขาไหลมาเองโดยไม่ต้อง นะครับกระแทก ปุ๋ยเร่งดอก นะครับต้นนี้ นะครับลายยอดเนาะเริ่ม ออกมาแล้ว เพราะว่าเราผมงดน้ำนะครับงดน้ำนานนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะงดน้ำนานเนี่ยเราจะต้องทำให้ต้นเขา สมบูรณ์นะครับต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ก่อนนะครับไม่ใช่ต้นเล็กต้นแกลนแล้วมา ทำดอกโดยการงดน้ำมันก็ ไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยต้นนี้ นะครับดอกใบอาจจะไม่สวยไม่สมบูรณ์ครับต้นนี้แต่ว่าดอกกำลังไหลออกมานะครับนี่ก็แปลงแรกนะครับเมื่อกี้เว้นน้ำไป7วันแล้วก็มาเข้าไว้15นาที กับแปลงนี้ก็เว้นไป7วันเหมือนกันนะครับก็จะยังไม่ใส่ปุ๋ยก็จะลงสัก20นาทีเดี๋ยวก็จะเว้น นะครับยาว แต่ก็จะมาใส่ปุ๋ยเร่งดอกก่อน เดี๋ยวอุ๊บ นี่ครับ นี่ครับ ดอกนะครับเริ่ม เดี๋ยวดูช่อข้าง เนี่ยครับ ช่อกำลังนะครับ ดอกกำลังจะไหล ถ้าดอกเริ่มอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะ อัดน้ำเข้าเลยนะครับอัดน้ำเข้านะครับดอกมันจะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แล้วก็ดอกใหญ่ ช่อใหญ่ดอกออกเยอะยืดยาว นะครับ แต่ถ้าเราอัดน้ำเยอะนะครับต้นที่ยังไม่ออกต้นที่ยังไม่ไหลนะครับมันจะเป็นยอด นะครับแต่ถ้าต้นที่ออกดอกแล้วนะครับถ้าเราไม่ไล่น้ำเราไม่อัดน้ำเข้าไปเนี่ย ดอกนะครับมันจะยืดไม่ค่อยยาวนะครับช่อจะไม่ค่อยใหญ่ ติดดอกไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นนะครับเนี่ยเวลามันเป็นไม่พร้อมกัน เราต้อง คุมน้ำนะครับไม่เยอะและก็ไม่น้อยเกินไปเอาพอดีนะครับพอดีแล้วก็ปล่อยให้เขาไหล นะครับเอง รุ่นหลังนะครับพอรุ่นหลังเราค่อยอัดน้ำเยอะๆรุ่นแรกเนี่ยไม่กล้าอัดน้ำเยอะนะครับอัดน้ำเยอะเดี๋ยวตัวที่ยังไม่ไหลเนี่ย ดังไม่ไหลดอกเดี๋ยวมันจะเป็นยอดเยอะ นะครับให้น้ำครับแปลงนี้นะครับเราจะให้ผมให้สักประมาณเกิน20นาทีนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้กวาดโคนแต่แปลงที่เรากวาดโคนแล้วนะครับก็คือ15นาทีขึ้นน้ำเรื่อยๆนะ15นะครับพอดอกเริ่มออกกันมาเห็นเป็นช่อดอกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นก้ำกึ่งนะครับพอเริ่มช่อดอกเราขึ้นน้ำเป็น20 30 40แล้วก็เป็นชั่วโมง แต่ต้องให้เป็นดอกก่อนนะครับเราถึงจะขึ้นน้ำในลักษณะอย่างนั้น นี่ก็คือเราให้น้ำเพื่อเลี้ยงนะครับเพื่อเลี้ยงให้ดอกเขาออกนะครับถ้าน้ำเยอะมันจะเป็นยอดถ้าน้ำน้อยนะครับมันก็จะเป็นช่อดอก ครับดังนั้นไอ้นี้เราก็จะเลี้ยงก่อนพอเริ่มรู้ว่าเป็นดอกชัวร์แล้วก็ให้น้ำเยอะนู่นต้นข้างล่างต้นนู้นนะครับนู่นดอกแล้วนะ ดอกยาวแล้ว นะครับหลายคนบอกว่า8 24 24ปุ๋ยเร่งดอกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้ไม่มีความจำเป็นนะครับจากการปีที่แล้วนะครับฝั่งนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกหรือว่าใส่ช้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมใส่ปุ๋ยเร่งดอกแปลงนี้นะครับ A กับ B เนี่ยเราปลูกพร้อมกันแปลง A ที่ผมยืนเนี่ยปลูกก่อนกว่า แปลง B อีกด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าการเป็นลูกเนี่ยโซน B ติดก่อนครับเพราะว่าผมใส่ปุ๋ย8 24 24เข้าไปนะครับอัดปุ๋ยเข้าไปมันทำให้ดอกออกปีที่แล้วนะครับโซนนู้นได้เป็น100 กิโลนะครับส่วนโซนนี้นะครับเก็บลูกได้น่าจะไม่ถึง20 กิโล ครับดังนั้นนะครับ หลายคนบอกว่า นักวิชาการบางคนว่า8 24ใส่เพื่ออะไรไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งมันนะครับตัวไม่จำเป็นต้องเร่งแต่ว่าจากการปฏิบัติจริงครับในสวนเราทำเองในสวนเนี่ยเรารู้เลยครับว่าโซนที่เราใส่ปุ๋ยกับไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับโซนนี้นะครับบางต้นนะครับออกดอกโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอก ก็จริงนะครับแต่ว่าปริมาณนะครับผลผลิตที่ออกโดยรวมนะครับโซนที่เราใส่ปุ๋ยเร่งดอกเนี่ยจะได้เยอะกว่า ดังนั้นนะครับในการเปิดตาดอกเนี่ยผมก็จะแนะนำในการเปิดตาดอกก็คือ8 24หรือสูตรที่ว่าใกล้เคียงนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ มันไม่มีเทคนิคตายตัวนะครับบางคนบอกว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ออกนะครับออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าผลผลิตนะครับผลผลิตโดยรวมนะครับมันก็จะต่างกัน นะครับเดี๋ยวแปลงนี้นะครับก็ เข้าน้ำเสร็จเดี๋ยววันสองวันต้องรีบมากวาดโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเพราะว่าถ้าทำช้านะครับเดี๋ยว มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางต้นมันจะเริ่มออกดอกแล้วพอเริ่มออกดอกแล้วเนี่ยการควบคุมน้ำนะครับน้ำเนี่ยสำคัญมากช่วงดอกช่วงลูกนะครับต้องการน้ำน้ำเยอะน้ำดีก็ผลผลิตออกมาดีนะครับลูกสวยส่วนในการพ่นนะครับก็อาจจะพ่นในกลุ่มของแคลเซียมโบรอนปุ๋ยเข้าไปนะครับบำรุงนะครับสารเคมีนะครับแทบจะไม่ใช้เลยครับแปลงนี้ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยพ่นสารเคมีนะครับพวกนี้เราดูแลตัวเองครับโดยธรรมชาติดูแลธรรมชาตินะครับมีหนอนมีแมลงก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวรอทำดอกอีกแปลงหนึ่งนะครับผมครับสวัสดีครับผม